หากเหนื่อยนัก ขอจงหยุดพักเสียก่อน อย่าใจร้อน
แจกแถวไหนคะเนี่ย
อะไรนะ
แจกแถวไหนคะเนี่ย
ก็อันนี้ผมก็เพิ่งย้ายมาก็คืออยู่บ้านโป่งอะไรนะตำบล หนองอ้อใช่ไหมครับก็คือแจกหน้าบ้านเลยแจกหน้าบ้านเลย ทำไมเราถึงเลือกเป็นข้าวสาร
แจกง่ายดีอะ
จริงๆจริงๆเป็นอะไรก็ได้นะแจกของ
อืม
จะเป็นน้ำมันพืชเป็นปลากระป๋องแต่คราวหน้าก็ค่อยๆเปลี่ยนกันไป
ใช่
เออ
แจกกันไปเรื่อย
จริงๆอยากได้ ข้าวหอมมะลิ เพราะว่า จะได้กินกันเขาเรียกว่าอะไร กินกัน ได้อร่อย บางคนเขาก็ถือใช่ไหม
ๆถือ
เออถือแบบ
ไม่เอาไม่เอานี้
บางคนก็ว่าข้าวเข้าไปก็ไม่ให้กินแต่ ผมเนี่ย กินได้หมดเออ
อืม
กินได้หมดขนาดเหล้ายังกินได้หมดเลย กินได้ทุกยี่ห้อ
<chuckles> ขึ้นชื่อว่าเหล้ากินได้
อืม แต่นี่คือเราจะได้ราคามันจะได้ลดลงแล้วจำนวนมันจะได้มากขึ้นจะได้
แจกได้หลายบ้าน
แจกจ่ายได้หลายบ้านมากขึ้นนะครับบางคนเนี่ย ข้าวแบบนี้เนี่ยเขาต่อชีวิตเขาได้หลายวันเลยนะใช่เปล่าเออ เท่าไรนะเขาซื้อมา50
อืม
50 50 ถุง
50 ถุง
50ถุงมาลองก่อนลองเชิงก่อน
<chuckles>
ว่าจะมีคนเอาเยอะไหม
นี่50ถุง50บ้านนะจ๊ะมารับได้นะคะบ้านละถุงจ้า
หากเหนื่อยนัก ขอจงหยุดพักเสียก่อน อย่าใจร้อนรีบไปเดี๋ยวไม่เข้าที หยุดเรื่องรักที่ทรมานเรื่องงานเรื่องเงินก็ดี พักสักที เดี๋ยวค่อยไป อย่าไปคิด เรื่องเดิมให้มันปวดใจ ซ่อนเอาไว้ ไม่ให้ใครเห็นความพ่ายแพ้ เก็บให้ลึก ลงข้างใน หัวใจ ที่อ่อนแอเหลือเพียงแค่ รอยยิ้มของนักสู้ ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน
จะหมดแล้วพี่แบงค์ แจกข้าวจ้า
กว่าจะถึง ฝั่งฝันนั้นมันยากเย็น อย่าเพิ่งเห็นฉันเดินเข้ามา ง่ายๆกว่าจะถึงที่ฉันยืนกล้ามกลืนฝืนทนเกือบตายน้ำตาผู้ชาย เคยไหลไม่ใช่เรื่องแปล
อีกนิดเดียวจะหมดแล้ว
ก
แป๊บเดียวจริงๆ
ฉันก็เค ยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ
ใครยังไม่ได้มารับได้นะคะ
ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกที ฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ และฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกที ฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกที ฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่า แข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ
จะหมดแล้ว
ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา
หมดแล้วนะ
แต่ทุกที ฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่า แข็งแรงกว่า